จะเดินทางไกลต้องแชร์คออะไรบ้าง หนึ่ง ก่อนเดินทาง ตรวจแชร์คอลมยางและสภาพของยาง ตรวจเช็คระดับของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำยาหม้อน้ำน้ำมันเบรกน้ำมันพาวเวอร์น้ำกลั่นแบตเตอรี่ว่าอยู่ในสภาพปกติหรือไม่ ตรวจเช็คสภาพทั่วไปของสายพานและความผิดปกติในห้องเครื่อง สอง ระหว่างเดินทาง ควรจอดพักรถทุกๆ สอง ชั่วโมงหรือประมาณ สองร้อย กิโลเมตร ก่อนดับเครื่องยนต์ให้ทำการปิดเพลงปิดแอร์แล้วฟังเสียงความผิดปกติของเครื่องยนต์สักพักก่อนค่อยดับเครื่อง หากต้องการระบายความร้อนให้กับเครื่องยนต์สามารถเปิดฝากระโปรงเพื่อช่วยให้การระบายความร้อนได้เร็วขึ้น เปิดฝากระโปรงแล้วให้ทำการตรวจเช็คระดับน้ำยาหล่อเย็นในถังพักว่ายังปกติหรือไม่ พร้อมกับตรวจเช็คการทำงานของพัดลมหน้าเครื่องว่ายังปกติด้วยหรือไม่ สาม หลังจากเดินทางไกลหรือขับรถเป็นเวลานานๆถึงจุดหมายแล้ว ก่อนดับเครื่องยนต์ให้สังเกตฟังเสียงและอาการความผิดปกติของเครื่องยนต์ก่อน สามารถเปิดฝากระโปรงไว้เพื่อช่วยระบายความร้อนออกจากห้องเครื่องยนต์ สี่ ก่อนเดินทางกลับ ให้ตรวจเช็คระดับของเหลวแอร์และลมยางสภาพของยางด้วยเสมอ หากรถมีอาการผิดปกติหรือมีความผิดปกติระหว่างเดินทางแนะนำให้เข้าอู่หรือศูนย์บริการเพื่อตรวจเช็ครถก่อนนะ การหมั่นตรวจเช็ครถเป็นประจำจะช่วยป้องกันและลดความเสียหายหรืออุบัติเหตุที่จะตามมาขณะขับขี่ได้มากขึ้นนะ หากไม่สามารถตรวจเช็คเบื้องต้นด้วยตัวเองได้ ให้เราเข้าอู่หรือสถานบริการด้านรถยนต์เพื่อทำการตรวจเช็ครถเบื้องต้นก่อนเดินทางได้นะครับ ขับรถไม่ประมาทเคารพกฎจราจรดูแลรถอยู่เสมอเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยทุกคนครับ